ครั้งที่ห้าร้อยห้า
เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสถาม สังคารวะพราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ บรรดาปาฏิหาริย์สามอย่างนั้น ปาฏิหาริย์ที่ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ดังนี้นั้น ผู้ใดแสดงอิทธิปาฏิหาริย์นี้ได้แสดงฤทธิ์เป็นอันมากผู้นั้นย่อมชอบใจปาฏิหาริย์นั้น ปาฏิหาริย์ที่ผู้ใดแสดงได้และเป็นของผู้นั้นนี้ ย่อมปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนกับรูปลวง ปาฏิหาริย์ที่ภิกษุบางรูป ในธรรมวินัยนี้พูดดักใจได้ โดยนิมิตประการต่างๆข้อความซ้ำต่อไปนะคะ ผู้ใดแสดงปาฏิหาริย์นี้ได้ผู้นั้นย่อมชอบใจปาฏิหาริย์นั้น ปาฏิหาริย์ที่ผู้ใดแสดงได้และเป็นของผู้นั้นนี้ย่อมปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนกับรูปลวง ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญบรรดาปาฏิหาริย์ทั้งสามอย่างนี้ ปาฏิหาริย์ที่ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ว่า จงตรึกอย่างนี้อย่าได้ตรึกอย่างนี้ จงมนสิการะอย่างนี้อย่าได้มนสิการะอย่างนี้ จงละสิ่งนี้เสียจงเข้าถึงสิ่งนี้อยู่ ควรแก่ข้าพระองค์ ทั้งดีกว่าและประณีตกว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ไม่เคยมี ที่ท่านพระโคดมตรัสดีแล้ว และข้าพระองค์จะจำไว้ว่า ท่านพระโคดมประกอบด้วยปาฏิหาริย์สามอย่างนี้ เพราะท่านพระโคดมแสดงฤทธิ์ได้เป็นอันมากข้อความซ้ำต่อไปนะคะ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ เพราะท่านพระโคดมกำหนดรู้ใจของผู้ที่เข้าสมาธิ อันไม่มีวิตกวิจารด้วยใจของพระองค์ว่าท่านผู้นี้ตั้งมโนสังขารไว้ด้วยประการใดจักตรึกวิตกชื่อโน้นในลำดับจิตนี้ด้วยประการนั้น เพราะท่านพระโคดมทรงพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ว่าจงตรึกอย่างนี้อย่าได้ตรึกอย่างนี้ จงมนสิการะอย่างนี้อย่ามนสิการะอย่างนี้ จงละสิ่งนี้เสียจงเข้าถึงสิ่งนี้อยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระพราหมณ์ ท่านได้กล่าววาจาที่ควรนำไปใกล้เราแน่แท้เทียวแล เออก็เราจักพยากรณ์แก่ท่านว่า เพราะเราแสดงฤทธิ์ได้เป็นอันมากข้อความซ้ำต่อไป ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ ดูกระพราหมณ์ เพราะเรากำหนดรู้ใจของผู้ที่เข้าสมาธิ ข้อความซ้ำต่อไปนะคะ จนถึง จงมนสิการะอย่างนี้ อย่ามนสิการะอย่างนี้ จงละสิ่งนี้เสีย จงเข้าถึงสิ่งนี้อยู่ สังคารวะพราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็แม้ภิกษุอื่น รูปหนึ่ง ผู้ประกอบด้วยปาฏิหาริย์สามอย่างนี้ นอกจากท่านพระโคดมมีอยู่หรือ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ ไม่ใช่มีร้อยเดียว ไม่ใช่สองร้อย ไม่ใช่สามร้อย ไม่ใช่สี่ร้อย ไม่ใช่ห้าร้อย ที่แท้ภิกษุผู้ประกอบด้วยปาฏิหาริย์สามอย่างนี้มีอยู่มากมายทีเดียว สังคารวะพราหมณ์ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็บัดนี้ภิกษุเหล่านั้นอยู่ไหน อยากจะทราบเป็นรายบุคคลใช่ไหมคะ ว่าภิกษุเหล่านั้นอยู่ไหน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ อยู่ในหมู่ภิกษุนี้เองแหละ สังคารวะพราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมะโดยอเนกปริยาย เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีจักษุจักมองเห็นรูป ฉะนั้น ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดมกับทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป จบพรามณวรรคที่หนึ่ง ต้องการอะไรคะ ท่านผู้ฟัง อยากจะมีอิทธิปาฏิหาริย์ไหมคะ หรือว่าอะไรที่ควรจะประพฤติปฏิบัติตามเสียวันนี้เดี๋ยวนี้ การขัดเกลากิเลส เพราะเหตุว่าปาฏิหาริย์นั้นย่อมปรากฏเหมือนกับรูปลวง บางท่านอยากจะเห็นเสียจริงๆนะคะ อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ แต่เวลาที่เห็นแล้วเนี่ยค่ะ เกิดประโยชน์อะไรขึ้น ได้ประโยชน์อะไร ในขณะที่เห็น เกิดสติปัญญาที่จะระลึกรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ว่าไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน เป็นแต่เพียงนามธรรม เป็นแต่เพียงรูปธรรม ทั้งหมด ทั้งสิ้น ไม่ว่าสิ่งที่ปรากฏ หรือสภาพธรรมะที่กำลังรู้ที่กำลังเห็นในขณะนั้น เป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ เวลาที่เห็นหรือว่าอยากจะดู ปรากฏการณ์ต่างๆ อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ ด้วยเหตุนี้นะคะ สังคารวะพราหมณ์จึงได้กล่าวว่าปาฏิหาริย์อื่นนั้นย่อมปรากฏแก่สังคารวะพราหมณ์เหมือนรูปลวง เพราะเหตุว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ไม่ใช่ความจริงที่จะให้รู้แจ้งสัจธรรม ซึ่งไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ซึ่งการรู้แจ้งอย่างนี้นะคะ จะทำให้สามารถที่จะดับกิเลส ความเห็นผิด การไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ หรือความสงสัยในลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏได้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะ วินิจฉัยได้นะคะ ว่า อะไรเป็นสิ่งที่งามกว่า ประณีตกว่า มีประโยชน์กว่า วันนี้ก็ใคร่ที่จะขอตอบจดหมายของพระคุณเจ้า ซึ่งยังตอบค้างอยู่ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งนะคะ คือ ข้อเจ็ด ที่ท่านถามว่า ถ้าเราพิจารณาผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก เป็นต้น เรื่อยไป จนจบธาตุสี่ พิจารณาทีละอย่าง ทีละอย่าง จะเป็นสมถะหรือวิปัสสนา และจะได้บรรลุมรรคผลอะไรหรือไม่ เรื่องของการบรรลุมรรคผลเป็นเรื่องปัญญานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้เข้าใจจริงๆว่าปัญญาที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมนั้น คือปัญญาที่สามารถ ประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง จะหมดความสงสัยค่ะว่าหนทางอื่นวิธีอื่นจะทำให้บรรลุมรรคผลได้หรือไม่ เพราะไม่มีวิธีอื่นจริงๆสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้เป็นของจริงไม่ใช่ตัวตน เวลาที่ปัญญารู้ชัดจะรู้ชัดทีละลักษณะไม่ปะปนสืบต่อกันจนเหมือนกับโลกที่ประกอบด้วยสีเสียงกลิ่นรสเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าปัญญาที่จะบรรลุมรรคผลนั้นคือปัญญาที่รู้อย่างนี้ ก็จะไม่ นั่งคิดสงสัยว่าอย่างโน้นจะบรรลุมรรคผลได้ไหม อย่างนี้จะบรรลุมรรคผลได้ไหม และที่ถามว่า ถ้าเราพิจารณาผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูกเป็นต้นเรื่อยไป จนจบธาตุสี่ พิจารณาทีละอย่าง ทีละอย่าง จะเป็นสมถะหรือวิปัสสนา พิจารณายังไงคะ นี่เป็นปัญหา ท่องไปเรื่อยๆเป็นลำดับเพื่อให้จิตสงบ โดยที่ไม่รู้ลักษณะสภาพปรมัตถธรรมที่ปรากฏ แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาแล้วหมายความว่าสามารถที่จะแยกรู้ชัดในลักษณะของนามธรรมที่ไม่ใช่รูปธรรม ในขณะที่กำลังเห็น กำลังได้ยิน กำลังได้กลิ่น กำลังลิ้มรส กำลังรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส และก็กำลังคิดนึกเป็นสุขเป็นทุกข์ต่างๆ ไม่ทราบท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่าคะ มีจดหมายของท่านผู้ฟังอีกฉบับหนึ่งนะคะ ขอความกรุณาท่านผู้ฟังช่วยอ่านด้วยค่ะ
วันที่ สิบห้า มกราคม พศ สองห้าหนึ่งแปด เรียนท่านอาจารย์สุจินต์ที่เคารพทราบ ผมได้ฟังรายการเจริญสติปัฏฐานของท่านอาจารย์มานานแล้วพอสมควร แต่ยังมีข้อข้องใจในคำพูดของอาจารย์อยู่เป็นบางคำ คืออาจารย์พูดว่าการเจริญสตินั้นไม่มีความหวังความต้องการและความตั้งใจ สิ่งเหล่านี้อาจารย์ถือว่าเป็นตัวตน เป็นตัณหา ไม่สามารถจะบรรลุธรรมเบื้องสูงได้ อาจารย์พูดว่าการเจริญสตินั้นไม่มีการผิดปกติ ไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นมา แต่เรื่องของพระจักขุบาลนั้น ท่านตั้งใจจะปฏิบัติอยู่ในอิริยาบถสามเท่านั้น อันนี้ผมเห็นว่าเป็นการผิดปกติใช่ไหมครับ กับเรื่องของพระพายะ ท่านก็มีเจตนาความหวังความต้องการอยากจะฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า ท่านก็ไปด้วยความหวังและต้องการ ครั้นไปถึงท่านก็ทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่แสดง ท่านก็ทนขอเป็นครั้งที่สอง พระพุทธเจ้าก็ยังไม่แสดงธรรมะ ท่านจึงขอถึงสามครั้งและอ้างเหตุผลของท่านขึ้นมา พระพุทธองค์จึงทรงแสดงธรรมะให้ท่านฟัง ท่านก็ได้สำเร็จมรรคผลด้วยความตั้งใจของท่านใช่ไหมครับ ขอให้อาจารย์อธิบายให้หายข้อข้องใจให้แจ่มแจ้งสักหน่อยเถิดครับ เพราะยังมีผู้สงสัยอยู่มาก อีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ฟังพระท่านเทศน์ทางวิทยุกระจายเสียง คือเรื่องของพระจุลปันถกะ ผมได้ฟังพระท่านเทศน์ว่ามีพระพุทธเจ้านำผ้าขาวไปให้พระจุลปันถกะพิจารณา ลูบคลำและมีคำบริกรรมอีกด้วย ท่านว่าอย่างนี้ แต่ผมก็จำไม่ได้ ผิดผิดถูกถูกอันนี้จะไม่เป็นการสร้างภาพขึ้นมาหรือไม่ครับ ตามที่เล่ามานี้ผมได้ฟังจากพระท่านเทศเท่านั้น ไม่ได้เรียนจากคัมภีร์หรือตำราเลย อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนางวิสาขา ผมได้ฟังว่าสำเร็จโสดาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ แต่มีบุตรถึงยี่สิบคน อันนี้จะเป็นการยินดีใน โลกหรือไม่ จะขัดกันกับคำว่า พึงละความยินดียินร้ายในโลกให้พินาศหรือไม่ครับ การบรรลุโสดานั้นละความยินดียินร้ายในโลกกันแค่ไหนแน่ แต่การเจริญสติตามสำนักกับการเจริญสติตามปกตินั้น ผมคิดว่า คงถึงจุดประสงค์ด้วยกัน ทั้งสองทาง แต่ความเห็นยังไม่ตรงกันนั่นเอง เหมือนกับศีลข้อที่หนึ่งก็มีท่านผู้รู้ค้านว่าแปลไว้ผิด ผมได้ฟังในรายการของท่านคนวัดมานานแล้ว ผู้ค้านค้านว่าคำว่าปานาหมายถึงสัตว์ที่มีลมปราณ แต่ผู้แปลไว้ก่อนแปลว่าห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ที่มีชีวิต สัตว์ที่มีชีวิตกับสัตว์ที่มีลมปราณก็เป็นประเภทเดียวกันใช่ไหมครับ ถ้าแปลว่าห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ที่มีลมปราณ ผู้ฟังที่ไม่ได้ศึกษา ฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าแปลว่า ห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ที่มีชีวิตผู้ฟังรู้เรื่องกันทั่วไป แม้คนไม่รู้หนังสือก็ฟังรู้เรื่อง หรือผู้ค้านจะเห็นเป็นอย่างไรก็ว่ามา จะเว้นอย่างไหนก็สำเร็จเป็นศีลข้อหนึ่งได้เหมือนกัน ขอให้อธิบายให้ละเอียดหน่อยครับผมยินดีรับฟัง แต่การพิจารณารูปนั่งนั้นผมก็ได้ฟังอาจารย์มาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังมีความสงสัยอยู่ ขอให้อาจารย์อธิบายให้ฟังอีกสักหน่อยเถิดคำว่ารูปนั่งอาจารย์ก็พูดว่าไม่มีในรูปยี่สิบแปด แต่ก็มีรูปยี่สิบเจ็ดอยู่ในท่านั่งนั้น และมีมหาภูตรูปเป็นประธาน การพิจารณารูปนั่งก็คือการพิจารณากายในกายนั่นแหละ แต่มีความเห็นผิดกัน เหมือนกับคำชาวบ้านเราพูดกันว่า ควายขาด แต่ความจริงควายไม่ได้ขาดเป็นแต่เชือกที่ผูกควายนั้นขาด หรือหลุดแต่ ผู้ฟังรู้เรื่องรู้ความหมาย ในคำพูดนั้น การพิจารณารูปนั่งก็คือการพิจารณากาย ในเวทนา ในเวทนาใจ จิตธรรมในธรรมนั่นแหละ เพราะสติปัฏฐานทั้งสี่ก็เกิดติดต่อกันเหมือน ลูกโซ่เกี่ยวพันกันไปไม่ขาดสาย ความเย็น รู้ อ่อนแข็งเจ็บปวดเมื่อยคัน ก็เกิดที่นั่นเอง เวทนาในเวทนาก็เกิดขึ้นติดต่อ กันแล้วสติจะระลึกทันในสภาวะ ธรรมะใดตามความเป็นจริงแต่การพิจารณาสติปัฏฐานทั้งสี่ ที่เป็นภายในนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับอารมณ์ภายนอกจะจัดเป็นสติปัฏฐานได้ไหมครับ แต่ผมเองก็ปฏิบัติทั้งสองตามปกติก็ปฏิบัติตามสมาธิก็ปฏิบัติ เพราะเห็นว่าสติเกิด ทั้งสองทาง แต่ทางนั่งสมาธิสติเกิดได้มากกว่า ตามปกติหลายเท่าเพราะอยู่ตามปกติ กิเลสภายนอกไหลเข้ามา กิเลสภายในก็ลุกขึ้นรับกันไม่ขาดสาย จึงทำให้สติเกิดได้น้อย เหมือนลมพัดขยะมูลฝอย เข้าใส่กองไฟ ก็ลุกโพลงขึ้นและทวีความร้อนให้มากขึ้นทุกที ฉะนั้นเราต้องให้ ห่างออกไปเสียก่อนเพื่อหาเครื่องมือมาดับไฟ ถ้าเรามีแต่มือก็ไม่สามารถจะดับไฟได้ ฉะนั้นการไปสำนักเพื่อเจริญสติ ให้ทันกับอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นภายใน จนสติ คล่องตัวมีกำลังพอสมควร แล้วก็อาจจะรู้ทันกับอารมณ์ภายนอกไม่ยากเลย การเจริญสติปัฏฐานมีความละเอียดลี้ลับ อยู่มากจึงเข้าไม่ตรงกัน ว่ายังไงก็ไม่รู้ตรงเนี้ย เช่นคำว่าหนทางสายนี้เป็นทางสายเอก เป็นที่ไปของบุคคลเฉพาะผู้เดียว ท่านผู้รู้ก็ค้านว่าแปลไว้ผิด ท่านว่าไปได้เฉพาะ ผู้พุทธเจ้า ก็เอาคนอื่นไปคว้าไม่ได้อันนี้ผมก็ได้ฟังมาในรายการของคนวัด แต่ผมเห็นว่า มีคำที่คล้ายกันอยู่คำหนึ่งคือว่า ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ วินยูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน อันนี้ถ้าพระพุทธเจ้ารู้ได้เฉพาะตน ก็สอนให้คนอื่นรู้ด้วยไม่ได้ เช่นนี้ไหมครับ ท่านผู้ค้านอาจจะไม่รู้ ความหมายในข้อนี้ก็เป็นได้ เพราะผู้ที่จะไปได้ก็ต้องปฏิบัติเอง คนไปปฏิบัติให้กันไม่ได้ถ้าข้อนี้ท่านแปลผิดข้อที่ว่าพิจารณาเห็นจิตในจิตท่านก็คงแปลผิดอีกกระมัง เพราะจิตเป็นนามธรรมทำไมจึง ไม่ว่าจิต ในจิตเล่า ในปุ่นมนทาสีตำบลท้ายดง ไม่รู้ครับหนังสือของท่านอ่านยากมากนะครับที่อ่านนี่ผมก็ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหมดแล้วก็อ่านโดยเดาๆเอานะครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ฟังค่ะ ที่ท่านว่า อาจารย์พูดว่าการเจริญสตินั้นไม่มีความหวังความต้องการและความตั้งใจ สิ่งเหล่านี้อาจารย์ถือว่าเป็นตัวตนเป็นตัณหา ไม่สามารถจะบรรลุธรรมะเบื้องสูงได้ อาจารย์พูดว่าการเจริญสตินั้นไม่มีการผิดปกติ ไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นมา แต่เรื่องของพระจักขุปาละนั้น ท่านตั้งใจจะปฏิบัติอยู่ในอิริยาบถสามเท่านั้น อันนี้ผมเห็นว่าเป็นการผิดปกติใช่ไหมครับ พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติธุดงค์ สิบสามข้อ ถ้าไม่ใช่พระสัพพัญญุตญาณแล้วล่ะก็ใครจะบัญญัติได้คะว่าธุดงค์นั้นควรจะเป็นสิบสามเท่านั้น ก็อาจจะมีถึงสี่สิบห้าสิบเช่นลัทธิของพวกเดียรถีที่ทรมานตัวต่างๆแต่ว่าการทรมานไม่เป็นปัจจัยที่จะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้เพราะว่าเป็นการทรมานที่ไม่มีประโยชน์ แต่พระผู้มีพระภาคทรงเห็นอัธยาศัยของแต่ละบุคคลที่สะสมมาต่างๆกันจริงๆบางท่านมีความเพียรเป็นอันมาก แต่ว่าบางท่านมีปัญญาหรือว่ามี สภาพธรรมะอื่นที่ได้สะสมมาต่างๆกันไป ท่านผู้ฟังเคยนั่งสนทนาธรรมกันตลอดคืนไหมคะ เคยเป็นวิริยะหรือเปล่า ผิดปกติไหม คะ หรือว่าขณะนั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยในการที่จะได้ความรู้จากการสนทนาธรรมที่เป็นประโยชน์ และถ้าท่านเนี่ยค่ะเห็นประโยชน์ของการที่จะไม่นอน เพราะเหตุว่าเพียงการนั่งตื่นแล้วก็หลับแล้วก็ตื่น ก็จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่สามารถขวนขวายในการเจริญกุศล ถ้าท่านเป็นผู้ที่เจริญสติปัฏฐานเนี่ยค่ะการตื่นบ่อยๆเป็นการดี แต่ถ้าท่านไม่เป็นผู้ที่เห็นคุณประโยชน์ของการเจริญสติปัฏฐานท่านเห็นว่านอนมากๆนานๆดี ใช่ไหมคะ แต่ตื่นกับหลับเนี่ยค่ะอย่างไหนสติจะเกิดระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ขณะตื่นสติย่อมเกิดได้เพราะฉะนั้นถ้าตื่นบ่อยก็ดีกว่านอนหลับมากๆนานๆใช่ไหมคะ อิริยาบถนั่งกับอิริยาบถนอนอย่างไหนจะตื่นบ่อยได้มากกว่ากัน อิริยาบถนั่งย่อมตื่นได้บ่อยมากกว่า แต่ถ้าท่านไม่เป็นผู้ที่สะสมมาที่จะนั่งที่จะรักษาธุดงค์ข้อนี้เป็นพิเศษ ท่านก็ไม่รักษาธุดงค์ข้อนี้เพราะว่าท่านไม่ได้สะสมอัธยาศัยมาที่จะเป็นอย่างนี้ นี่คือพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้แจ้งสภาพธรรมะทั้งหลายตามความเป็นจริงทรงแสดง ทรงบัญญัติ แต่ว่าบุคคลอื่นไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเพราะเหตุใด เพราะฉะนั้นเมื่อปกติของท่านพระจักขุปาละท่านจะรักษาธุดงค์ข้อนั้นก็เป็นอัธยาศัยของท่าน แต่พระผู้มีพระภาคก็มิได้ทรงกะเกณฑ์บุคคลอื่นให้กระทำเช่นท่านจักขุปาละ แล้วแต่อัธยาศัยว่าใครจะกระทำอย่างไรที่สมควร ในการที่จะเป็นผู้ตื่นในการที่จะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ เพื่อการขัดเกลาความไม่รู้เพื่อละคลายความสงสัยในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านพระจักขุปาละไม่ผิดปกติสำหรับท่าน เพราะเหตุว่าท่านมีอัธยาศัยที่จะรักษาธุดงค์ข้อนั้น ข้อต่อไปนะคะ ท่านกล่าวถึงเรื่องของท่านพระพาหิยะมีข้อความว่า กับเรื่องของพระพาหิยะ ท่านก็มีเจตนา ความหวัง ความต้องการ อยากจะฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านก็ไปด้วยความหวังและต้องการ ครั้นไปถึงท่านก็ทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่แสดง ท่านก็ทูลขอเป็นครั้งที่สอง พระพุทธเจ้าก็ยังไม่แสดงธรรม ท่านจึงขอถึงสามครั้ง และอ้างเหตุผลของท่านขึ้นมา พระพุทธองค์จึงทรงแสดงธรรมให้ท่านฟัง ท่านก็ได้สำเร็จมรรคผล ด้วยความตั้งใจของท่านใช่ไหมครับ